อ่าเหมือนกันในหะดีษบางตอนที่นบีบอกถึงอาลามัตกิยามะฮ์นั่นแหละ อะไรล่ะอันกอตลูกอตลูกอตลูที่ว่านบีว่าทุกย่อมยาจะเกิดการสงครามการฆ่าฟันเนี่ย ถ้าไม่เช่นนั้นกิยามะฮ์จะไม่เกิดขึ้น อ่า แล้วสงครามรบราทุกเมืองทุกประเทศหมายความว่า เอเราว่ามั่งนี้นี่ไม้ที่แล้วนะอ่ายังยังอยู่ด้วยความสงบแต่เรื่องไม้มั่งนี้นี่ แต่ละประเทศเราไปเลยข้าวสารทั่วโลกสร้างเรือดำน้ำ สร้างเครื่องบินรบสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์อันไม่ความว่าหลับกันเต็มทีเลยเลยโรเวลา อ่าโรเวลาประเทศนั้นมันเถ่งกับประเทศนั้นประเทศโน้นมันเถ่งกับประเทศนี้ มั่งนี้มันใหม่ๆอยู่เลยอ่าเตรียมลูกซูนเตรียมลูก แต่อนาคตต่อไปข้างหน้า เกิดแน่นอนสงครามถูกย่อมยาเหมือนนบีว่าอ่าเนี่ย เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง กันนานจังเลวเนาะอ่าเหมือนที่ว่าและดวงอาทิตย์หน่วยนั้นแหละอืม ที่ว่าพระองค์ทรงให้มีแสงสว่างให้เกิดผลประโยชน์บนโลกดุนยานี้ แต่ถ้าว่าคำนวณคำนวณแล้วอีนะรู้สึกว่ากับกิยามัตนั่นนะ ทราบว่าอาลามัตต่างๆที่นบีบอกนั้นหมายความว่าเกิดขึ้นมามากมายแล้วนี่ นี่โดยย้อนลบไป รุ่นตัวยังตัวยุทธสามสิบสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนั่นนะ สิ่งที่คนแก่เล่งตั้งไว้กับโบเรานั้นอ่าเรากับผม เราก็เล่งตั้งไว้กับโบลูกโบหลานเราเลย อ่าเล่งตั้งไว้แล้วถึงโบนั้นถ้าเดี๋ยวนี้สักสี่สิบปีต่อไปข้างหน้ามันก็พบแล้ว นะมันก็พบแล้วเป็นรุ่นโตรุ่นที่ฟากกันมาที่เล่งกันมา อ่าเหมือนกันในหะดีษบางตอนที่นบีบอกถึงอาลามัตกิยามัตนั่นแหละ อะไรล่ะอันกอตลูกอตลูกอตลูที่ว่านบีว่าทุกย่อมยาจะเกิดการสงครามการฆ่าฟันเนี่ย ถ้าไม่เช่นนั้นกิยามัตจะไม่เกิดขึ้น อ่า แล้วสงครามรบราทุกเมืองทุกประเทศหมายความว่า เอเราว่ามั่งนี้นี่ไม้ที่แล้วนะอ่ายังยังอยู่ด้วยความสงบแต่เรื่องไม้มั่งนี้นี่ แต่ละประเทศเราไปเลยข้าวสารทั่วโลกสร้างเรือดำน้ำ สร้างเครื่องบินรบสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์อันไม่ความว่าหลับกันเต็มทีเลยเลยโรเวลา อ่าโรเวลาประเทศนั้นมันเถ่งกับประเทศนั้นประเทศโน้นมันเถ่งกับประเทศนี้ มั่งนี้มันใหม่ๆอยู่เลยอ่าเตรียมลูกซูนเตรียมลูก แต่อนาคตต่อไปข้างหน้า เกิดแน่นอนสงครามถูกย่อมยาเหมือนนบีว่าอ่าเนี่ย ก็ถึงเราวิเคราะห์จากเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ อ่าฮันเลยมันจะโซ่ไปทางนั้นเลย อ่าบุมังนี่ไหมเนอะ นะกรณีลักใหญ่ลักใหญ่ๆระหว่างอเมริกากับจีนนะอ่าเป็นสองขั้วที่จัดๆกันอยู่ แล้วก็อีกหลายๆประเทศที่ปลีกย่อยนะแต่มันก็ยังไม่ถึงเวลามัน แต่แน่นอนนะมันก็ต้องถึงแน่นอนเหมือนที่นบีบอก อ่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วกิยามะฮ์จะไม่เกิดขึ้นเนาะ
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ ซัมซัมแฟมิลี่ช็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน